นี่ยังว่าได้สองตัวเดียว
ได้สอง
สอง
ได้สอง
สอง
ได้สองเอา
สองตัวเดียว เอาหยังใส่ละบัดน
เอา
เอาหยังใส่ละบัดน
เอาวิ่งไปก่อนเลยเฮา
เออวิ่งเอาวิ่งเออวิ่งสองอย่างเดียว
เอาวิ่งสองเลยเนาะ เอามา
เออ วิ่งสองไปก่อนเลย
เออ
เดี๋ยวจังให้เราอันจับคู่ให้
เออกัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับ
กลับนมัสการครับหลวงพ่อ
เรื่องพรโยม
หลวงพ่อ หลวงพ่อจังเกาะ
จนว่าจำซื้อเราบ่ได้หรอ
จำ จนว่าจำซื้อแล้วบ่ได้หรอกบ่ได้มาหาเราโดนอ่ะ
บ่ได้มาหาตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาพุ่นเนาะ
เออ
เอออยู่นี่เป็นเรื่องหลวงพ่ออ๋อ
หลวงพ่ออ๋อเออ
หลวงพ่ออโอ
อล่าง้ตัวเดียว
แต่เคย
เคยมาหาหลวงพ่ออยู่เที่ยหนึง
อืม
ตั้งแต่ตอนเรามาจำวัดอยู่นี่ใหม่ๆพุ่นละ
จำใหม่ๆมามาใหม่ๆมาจำวัดอยู่นี่ มาเข้ามาสาอยู่นี่
มาบวชไหม
จนแต่บวชใหม่พุ่นตั้งแต่ออกพรรษาแต่เข้าพรรษาจนออกพรรษาเพิ่งจะมาหาเรานี่
จนออกพรรษา
อืม
จนว่าลืมซื้อเรา
จนมาเราถามหา
ลืมซื้อเราจนว่าเราถามหาดิ
อืม จนเราถามหาเนาะ
ไปยังได้บ่มาทางนี้จักเที่ยแล้ววะ
ไปจังไหนมาจังไหนจังติตั้งแต่ผมบ่ได้มาตามมาหาหลวงพ่อนะครับ แนวทางพอได้แน่บ่ครับพอถือแน่เขาเนี่ย
ก็ได้อยู่มันได้ทีละโตวมันบ่คิดว่ามันสิมันมันเอามันหาครูบ่ได้อะน้ำน้ำเดียวก็ได้แต่ตัวเดียวตัวเดียว
อืม ครับส่วนมากเป็นเป็นเลขนิมิตฝันหรือว่าเป็นเลขจั่งใดครับ
ส่วนมากก็ฝันน่ะส่วนมากฝันเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นแนวอื่น
ฝันบ่ เลขสูตรเลขสูตรคำนวณนี่
ฝัน บ่เป็น
บ่เป็นเลยติอ๋อถ้าฝันนี่คือฝัน
ฝัน
ฝันได้ฝันอย่างเอาอย่างเดียว
ฝันอย่างเดียว
อืม
ไปเฮ็ดตัวเฮ็ดบ่เป็นคือเขาบ่เคยประวัติศาสตร์บ่เคยแต่ว่าอาศัยฝัน อาศัยฝันเท่านั้น
ในลักษณะการฝันนิมิตฝันของหลวงพ่อเป็นฝันเป็นจั่งใดครับ เป็นฝันเป็นเรื่องเป็นราวว่าฝันมีคนมาบอกครับเขาว่าได้เลขได้ตัวเลข
ฝันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วตีเอาซื่อๆบ่มีบ่มีหยังบ่มี
อืม งวดนี้ฝันจั่งใดครับพ่อบอกความฝันให้แหน่บ่ครับ
เอามันจำบ่ได้แล้ว แต่ว่าที่ว่าอิหยังล่ะคือคล้ายๆที่ว่าเฮาเฮาฝันนี่บ่เฮาสิเอาจำหลายๆตัวบ่ได้นะ มันฝันแต่ละเที่ยแต่ว่าเฮาเอาคำที่ว่าคำที่ว่าเอาที่ฝันที่ดีๆนะฝันที่บ่ดีเฮาบ่เอาว่าที่เอาแต่คำดีๆ
ครับ
อันใดที่ว่าฝันแม่นๆเป็นตาที่ตีเลขได้ยังค่อยคิดยังค่อยเอาหั่นไปฝันบ่ดีบ่เอา
ครับ ฝันว่าเป็นตัวเลขก็บ่เอา
บ่บ่เอา
ฝันที่เป็นตัวเลขนี่ก็จั่งค่อย
บ่บ่เป็นตัวเลข แต่ว่าเฮามาตีเอานะเฮาไปเกี่ยวกับอันใดเด้งวดก่อนก็ฝันได้สี่ตัวเดียวบ่มีคู่เอาแต่หกสี่ไปใส่
โอ้
อืม
เหมือนแต่หกสี่
งวดก่อนก็ได้สี่ตัวหนึ่ง
สี่ตัวเดียว
ได้สี่ตัวเดียว
แต่เอาหกใส่
เอาหกใส่
เลยบ่ถูก
แต่บ่ถูกจ้อยออกออกซี่ซี่เฉย
มัน ออกซีซีเนาะ
ออกซีซีเสยแล้วว่ะ
อ๋อออกซีซีเสยงวดนี้ก็สิเป็นตัวใดเนาะความฝันของหลวงพ่อออยเนาะ
วันนี้ยังว่าได้สองตัวเดียว
ได้สองได้สองเอา
สอง สองตัวเดียว เอาหยังใส่ละบัดนี้
เอาวิ่งไปก่อนเลยเฮา
เอาวิ่งเอาวิ่งเออวิ่งสองอย่างเดียว
เอาวิ่งสองเลยเนาะ เอามา
เออ วิ่งสองไปก่อนเลย
เออ
เดี๋ยวจังให้เราอันจับคู่ให้
เออกันกันได้กันกันฟันกันมีมิตรจักเทียดีๆเขาก็โทรไปบอก
อืมว่าจับเอาอันนี้เลยเหรอครับ จับคู่ใส่เลยเหรอนี่
เออจับครูจับสิจับตัวได้เดียว
สองสี่คู่ยัง
เออจับ
งวดนี้เลขออกวันหยังเหรอเลขออกตรงกับวันวันเสาร์
เสา เสา เสาได้ยินเขาว่าเสาสิแม่นบ่เบิ่งในในนั่นตอนนี้ตัว
นั่นแล้ว
วันเสาร์เหรอครับ
วันเสาร์
งวดวันที่สิบหก
สิบหก
พฤศจิกายนนี่สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ออกวันเสาร์ครับ แต่ว่าหลวงพ่อให้มาแล้วเนี่ยคือสองตัวเดียว
สองตัวเดียว
สอง
ตัวอื่น
สองอย่างน้อบาทนี่
แล้วสิเอาสองหยัง
สองนี่สถ้าสองมานี่
สองเดียวที่เป็นบนล่างมันสิบ่ลงแล้วเพราะว่า
อืม
มันงวดที่แล้วมันลงล่างแล้ว
อืมบ่ได้ดีดขึ้นบนมาครับ
อืมจักสิเป็นสิบมันเป็นหน่วยเท่านั้น
ครับ
บอกว่าได้
แต่จะมาหลักสิบหลักหน่วย
จักสิมาแล้วสิบแล้วหน่วยบอกว่าได้
ถ้าสองนี่ส่วนมากมันจะส่วนมากนี่มันจะมาคู่คู่ใดดีฮะสองนี่
บ่งหันมันมากับสามหรอ
มาสองมามาสามสองดิ
เมียน
มาหลักหลักหน่วยเนาะ <coughs> มาที่นี่มันจะเป็นสองหลวงพ่อว่าจะเป็นสองขึ้นบน
อืม
ให้หลวงพ่อรถ
ก็เออคันได้เรียกดีๆเดี๋ยวเขาโทรไปบอก ก็ได้ครูตอนนี้กำลังหาครูอยู่
อืม หามาหา หาตอนนี้แหละครับหลวงพ่อ
ตอนนี้มันหาบ่หาบ่ได้มันบ่มีมันมันบ่ได้
หาตอนนี้บ่ได้ติครับหลวงพ่อ
คิดว่า
นิมิต มันบ่ได้มิตฝันอันนี้มันฝันได้ตัวเดียวบ่มันหามันบ่มีตัวตัวนิมิตนะ
ไม่ถ้าแม่นไทยจับได้ก็จับเอาเลยสองคู่อย่างครับนี่นี่
จับเออจับบ่โลด
ถ้าแม่นหลวงพ่อจับนี่ถ้าว่าสองนี่สิจะคู่ใดเลยครับ ถ้ามันจะคู่ ถ้าสองนี่มันมาคู่อย่างฮะ
จักสิบอกบ่ถูกเพราะว่ามันมันบ่ฝันบ่กล้าจับให้เขาอะนะ
อืมครับ
ถ้ากันจับให้เพื่อติดพลาดมาเขาสิด่าเฮาหัวเฮาอีกคือเขานี่ก็สิอันนั้นอีกคือเขา
เออ ลองจับให้ผมจากสองหางกันนะครับหลวงพ่อจังหวัดก่อนหลวงพ่อได้ฟันได้สี่ตัวเดียวเนาะ
แม่น
หลวงพ่อก็จับจับสี่หกแต่วันออกสี่สี่งวดนี้ได้สองที่เป็นสองอย่างเนาะบัดทีนี้เนาะ
ลอง
เอาเอาอั่นตัวหลวงพ่อมักก็ได้ครับ
คิดว่านะ
คิดว่ามัน
คิดว่ามันเคยมันเคยเคยกอดกันมานะครับสองครับ
ว่าสิสองหยังบ่สองก็สิบ่แม่นรถในในรถบ้านโยมมันบ่
นั่น
อืมสองหยังละบาทนี่
ฮะรถโยมพะนะก็สองเก้าสองเจ็ดสองหนึ่งใช่นะครับ
สองเก้าสองเจ็ดสองหนึ่งเท่าไหร่ครับ
เอาสองนะครับปู
เอ้า ก็ก็หายไปสองตัวตัว
ครับ
เอาสองนั่นน่ะสองตัว
สองหยัง
สองหนึ่งมันด้วยออก
สองหนึ่งบอกอ่ะสองเก้าสองเจ็ด
สอง สองเจ็ดกับสองเก้า
สองเจ็ดกับสองเก้า
เอา
อย่าฝ่าวงกลมก่อนมันสิมันบ่ได้เพราะว่าเฮาก็นั่นเพราะว่ามันบ่บ่บ่แน่นอนนะเพราะว่าตัวที่สอง
อืม ครับ เอาแค่ว่าเอาขึ้นว่ามันเนาะคือว่ามันมันน่าจะมันน่าจะมาเนาะ
เอาแต่ว่าเออคิดคิดว่ามันสิมาคู่ตัวนั้น
ครับมันน่าจะมาคู่ตัวนี้
อืม
ถ้ามาได้
มาได้
อืม
มา
พี่น้องมักได้ ได้เด่นตัวใดมาก็มาจับคู่กับ
เอามาจับคู่ได้เลย
หลวงพ่ออก็ได้นี่สองหยังก็ได้พี่น้องก็จับเอาเด้อเอาสองมามาจับใส่สอง
หามีตัวใดมักก็เอามาใส่กับสองของหลวงพ่อเนาะ
แม่น ต่อไปมีเหล็กวิ่งเด่นตัวใดก็ว่าว่าน่าจะเป็นบนเนาะ
สองนี่น่าจะขึ้นบน
อ่า วิ่งสองบน
ครับเออคิดว่า
วิ่งสองบนเลยติ
แม่นนะว่าขึ้นบนได้ว่าลง
เอา
มันตรงหันมันอยู่ล่างเลยเด้พี่น้องเอาวิ่งสองบน พี่น้องมีเด่นบนตัวใดเอามาจับใส่กับของเราเอาเด้อ
ถ้ามันสิลงรางก็คือ
ระวังบ่ลงดอกระวัง
ก็ลงลงไว้น้ำนี้
อืมเอาลงก็ลง
หามันลงรางเด้เนาะ
เออเอาเอาเลี้ยวเลี้ยวเออเลี้ยวแต่หาเทียมันโชคไปโชคมันเนาะ
ผู้ผู้เสี่ยงโชค ครับ
ครับ
มันสิว่าสิว่าผู้นั้นผู้นี้ก็บ่แม่น
แต่ว่าหลวงพ่อนี่เราว่าสิขึ้นบน
ว่าจะขึ้นบนย่านอยู่บน
ย่านอยู่บนอ่ะคำนี้ติ
ทำนี่ตัว
ตอนนี้นะมันบ่มีตัวอื่นมันบ่มีตัวอื่นแล้วก็สิว่าซั่นเพราะ
เลขมันสิหลายตัวเนาะครับ มันมีตัวอื่นเลยเดี
บ่มีตัวอื่น
ว่าตอนนี้เออ
อืม
เพราะว่ามันหมา
สามตัวเอาอย่างนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเอาเอาให้ตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งก่อน
มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็วันที่หก มันอีกหลายมื้ออยู่เออเดี๋ยวค่อย มีตัวดีๆค่อยติดต่อมาใหม่
ครับ อืมเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับตัวเลข ของหลวงพ่ออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเข้าไปอยู่
เอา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 นี่เอาพี่น้อง
ไปหา ครับครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิป
แคปแคปพี่น้องแคปเด้อทุกคนแคปแคปเลยแคปเลยสำนี้แหละวิ่งสองบน จับคู่ให้สองเจ็ดสองเก้าบ่หลายตัวบ่หลายหางสามตัวจับเอานั่นไหนก็ได้ไม่ยากเลยนะสามตัวน่ะ
เส
นั่นน่ะจับเอานั่นเลยสองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
เออ ถ้าอยากได้สามตัว
อืมสองเจ็ดเก้านี่นี่เลยตัวเดียวเลย โคโลเลยมาหลวงพ่อเนาะอืม
เขียนให้เพิ่นบอกกันสัน
หลวงพ่อ
เอา
ให้คนจับเอาเลย
จับใส่เอา
สองเจ็ดเก้าตั้งแต่สามตัวนะนั่น
อ่า
อันนี้มันเป็นเล็กวิ่งนี่เล็กอยู่นี่
เลขติว
เออ
อ่า
อ่า
อ่าโอเค พี่น้อง ตัวเลขบ่หลายตัวดอกแคปแคปได้แคปไว้เบิ่ง
ครับ
แคปบ่เป็นก็เขียนก็ยังจำได้อยู่นี่
บ่หลายตัวเนาะจำมายากได้นี่
ตัวใหญ่ก็ดอก
วิ่งสองบน
วิ่งสองบน
สองเจ็ดสองเก้าหลวงพ่อว่าแล้วว่าตัวใหญ่ก็ดอแล้วว่า
ตัวใหญ่กระดอ
อืม
อากาศอากาศหนาวแล้วหลวงพ่อ
อากาศหนาวลมวีวีแล้วครับแห่งอยู่
อากาศหนาวอากาศเย็นแล้ว พี่น้องเกี่ยวเขา
วัดแห่งอยู่กลางทุ่งนา
โอ้ยต่อไปแห่งสิหนาวกว่านี้
วัดก็อยู่กลางทุ่ง
เข้าไปให้จะหนาวกว่านี้เนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องกับพี่ขอพี่นะเด้อสำหรับแนวทางของหลวงพ่ออนะครับมันเนี่ยเด้นี่ วิ่งสองนี่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมกราบนมัสการคร
กัราบ
บ
เดินก็เดินทางปลอดภัย
นมัสการครับ
สาธุ สาธุ สาธ
สาธุ สาธุสาธุ
ุ